สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่าสู่ผู้สุคนนะคะ ในวันที่ สิบสาม เดือน สิบ สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามสิมาเฮ็ดไข่น้ำไข่กันหลังที่หาดแนวเสียบแนวนัวลงไปก่อนนะคะเด้ออันนี้ก็คือใส่หมูสับใส่ไข่ใส่ผักที่เฮามักทุกอย่างหวานลงไปคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะพี่น้องจ้าเรียบร้อยค่ะพี่น้องปองป่าจ้าหลังจากที่มาดามตักใส่ถ้วยแล้วนะคะพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้ทุกคนด้วยค่ะเด้ออันนี้คือเป็นไข่น้ำนะคะพี่น้องเป็นไข่น้ำหรือว่าอ่าแกงจืดไข่หรือว่าต้มจืดไข่นะคะ หรือว่าเป็นต้มจืดหมูสับใส่ไข่แล้วแต่สิเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อแต่มาดามเอามาดัดแปลงคือ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพวนที่มาดามเอามามาดามมาตำบักพริกตำกระเทียมโห้ยจะอีกเทียนึงพี่น้องจ้าแล้วก็สิบีบบักนาวจวดจากลงไปพี่น้องเดี๋ยวได้ขออนุญาตบีบบักนาวนี่นะคะ บีบลงไปนี่หลังจากนั้นมันจะเป็นไข่หยังล่ะพี่น้อง มันก็จะเป็นไข่ห่างหั่งหรือไข่หลงหั่งนั่นเองพี่น้องไข่อยู่ในนี่เห็นบ่มาดามสิตอกไข่ลงไปนำนะคะไข่เฮาก็ตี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 นะคะต้มจืดก็คือต้มจืดบ้านเฮาธรรมดาแต่มาดามจะเอาเนี่ยนี่เบิงเบิงเบิงตอนไข่ช่ำๆนั่นเห็นไหมคะทั้งไข่ทั้งกะหล่ำขาวโอ้ยควันห่วยๆออกมาแล้วควันห่วยๆแล้วพี่น้องนี่แหละค่ะแล้วก็สิใส่บักพริกตามใจชอบนะคะพี่น้องเนี่ยก็สิเป็นเป็นต้มแซ่บไข่น้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าต้มแซ่บไข่น้ำใส่หมูสับเด้อพี่น้องเด้อบู๊ยพี่น้องจ๋าอือให้เบิ่งไกลๆพุ่นน่ะน้ำอุ้ยซิมสะท้อนน้ำลายไหลอือหือพี่น้องจ๋าบีบบักนาวใส่ตำพริกตำกระเทียมใส่ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้องแนวใดมันสิแซ่บเฮ็ดกินตัวพี่น้องจ๋านะฮะคันเฮาต้มใส่ไข่ซื่อๆบ่ใส่บักพริกใส่บักหยังมันก็จะเป็นต้มจืดธรรมดานะคะพี่น้องจ๋ามาดามก็เลยตำพริกตำกระเทียมใส่ให้มันเพิ่มรสชาตินะคะพี่น้องให้มันแบบจั่วจั่วนะพี่น้องจ๋ามาดามมักแบบจุดจั่วจุดโตนะคะพี่น้องจ๋าคือเผ็ดนะคะเผ็ดระเบิดลำไส้อย่างเงี้ยแสบมักคักเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่คะอุ้ยนี่แหละข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวงายนะคะสิกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือสิกินเป็นกับข้าวก็ได้พี่น้องกับข้าวสวยฮ้อนๆลูใส่ลวงใส่พี่น้องนั่นแหละแนวแซ่บพี่น้องจ๋านะคะเนี่ยเห็นไหมคะใส่ผักกาดขาวห้อยลงไปเนี่ยให้เบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งกระเทียมกระเทียมโอ้ยพี่น้องฉ่ำฉ่ำโบะฉ่ำจั่วนะพี่น้องจั่วจั่วนะพี่น้องจ๋าอือพูดนะสุดยอดพี่น้องจ๋าคิดบ่ออกบอกบ่ถือหาแนวเฮ็ดกินนะคะพี่น้องมีอย่างละนิดละหน่อยในตู้เฮานะไข่มีประโยชน์ทำได้หลายเมนูทำได้หลายอย่างแนวใดมันสิเสียบเฮ็ดลงไปเลยพี่น้องจ๋านะคะพี่น้องจ๋ามาสดมาจั่วจั่วจั่วนำกันได้อพี่น้องเด้อโอ้ยผัวข่อยแนมแล้วว่าข่อยจั่วอีหยังกระดอกกระแดอืม นี่นะคะ กินยามมื้อเช้าก็เป็นยาระบาย กินแล้วห้ามออกจากบ้านนะคะพี่น้องคำเตือนกินแล้วห้ามออกจากบ้านเพราะว่าท้องไส้มันจะปั่นป่วน มันจะเป็นโคกโคกคักคักเป็นโกโกกกระกากอยู่ในท้องเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำซุปที่มันห่อนอยู่แล้วแล้วบักพริกกับกระเทียมที่มันผสมผสานเข้าไปแล้วก็บักนาวที่เฮาบีบจวดจวดลงไปบางนึงนั่นสิไปทำปฏิกิริยากับท้องไส้ของเฮาคือการระบายออกมานั่นเองพี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วกินแล้ว จนกว่าจะระบายค่อยออกจากบ้านนะจ๊ะกินแล้วห้ามไปขึ้นรถไฟห้ามไปขึ้นรถเมล์นะคะพี่น้องจ๋าถ้าขึ้นรถไฟมีห้องน้ำแล้วไป ถ้าขึ้นรถเมล์มีห้องน้ำดีไป ถ้าเกิดว่า ไปขึ้นบ่มีห้องน้ำมาดามขอเตือน จะลำบากนะจ๊ะนี่อืมอุ้ยพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะสุดยอดพี่น้องจ๋าสุดยอดสุดยอดโอ้ยเมนูคือเก่านะคะบ่ได้กินให้เบิ่งคือเก่านั่นละเด้อแต่ว่าเอามาให้เบิ่งซื่อๆหาพี่หาน้องอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะบอกรายละเอียดการใส่ของมันเด้อมีหมูสับนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเอาหมูสับลงไปนะคะหมูสับลงไปปรุงน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ คือเฮาใส่หยังซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ผงนัวลงไปนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เอาผักลงไปนะคะน้ำเดือดอีกรอบนึงเฮาก็จังเทไข่ที่เฮาตีแล้วก็ตอกตอกไข่ตีไข่ให้แตกแล้วก็จังเทไข่ลงไปนะคะ พี่น้องเพื่อสิเพื่อสิบ่ให้ไข่มันอันนี้จนเกินไปนะคะบ่ให้ไข่มันเป็นเละจนเกินไปคือให้มันยังเป็นตอนอยู่พอน้ำเดือดๆแล้วเฮาก็เทไข่เฮาลงไปค่ะพี่น้องบุบุขึ้นมาปิดแก๊สปิดแก๊สปุ๊บบักพริกบักพริกกระเทียมเฮาตำไว้แล้ว แล้วก็บักนาวใส่ที่หลังลงไปเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปแล้วก็บีบบักนาวตำบักพริกลงไปคนให้เข้ากันบัดที่นี่ก็แซ่บได้เลยพี่น้องจ๋าบ่ยากจักเด็ดเด้อพี่น้องเด้อโอเคค่ะพี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวมาดามก็สิกินข้าวก่อนก่อนมันสิเย็นเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะเอาให้เบิ่งใกล้ๆอีกทีนึงเอาหมูก็ขอแนะนำให้เป็นหมูติดมันแหน่จักหน่อยเด้อน้ำซุปเฮาสิบ่ได้แห้งหรือว่าหมูสิบ่ได้คาคอเฮาจนเกินไป คือมันมาให้มันมีมันแน่น่ะนะพี่น้องจ๋าเออนี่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 สุดยอดพี่น้องโอเคจ้าขอบคุณที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อฝากคอมเมนต์ไว้ได้มาดามอ่านได้มาดามบ่ได้ตอบมาดามก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า